สวัสดีครับทุกคน เรามาติดตามชมคลิปการสอนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บาร์โมเดล กับคุณครู Sayam Budsree กันนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่าน้ำฝนมีเงิน 460 บาท และธารามีเงิน 120 บาท ถ้าต่างคนต่างซื้อหน้ากากอนามัยราคาเท่ากันคนละ1กล่องแล้ว ทำให้น้ำฝนเหลือเงินเป็น 5 เท่าของธารา จงหาว่าหน้ากากอนามัยราคากล่องละเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้ผมดัดแปลงจากโจทย์ของท่านสน.เสน่ห์ไม้จากกลางในนามเสน่ห์คณิตศาสตร์นะครับ จาก Facebook เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในช่วงนี้ ที่โควิดกำลังระบาดนะครับ ขอให้พวกเราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ จากโจทย์น้ำฝนมีเงิน 460 บาท ธารามีเงิน 120 บาท น้ำฝนก็จะมีเงินมากกว่าธารา เอา 460 ลบด้วย 120 340 บาทนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยซื้อ หน้ากากอนามัยราคาเท่ากัน ใช้เงินไปเท่ากันแสดงว่าน้ำฝนก็ยังคงเหลือเงิน มากกว่าธาราอยู่ 340 บาทเหมือนเดิมนะครับ หลังจากซื้อของไปแล้วน้ำฝนเหลือเงินเป็น 5 เท่าของธารา เอาตรงนี้มาสร้างบาร์โมเดลนะครับ ก็มีน้องธารา มีพี่น้ำฝน พี่น้ำฝนเหลือเงิน 5 เท่าของธารา แสดงว่าพี่น้ำฝนแบ่งเงินออก 5 ส่วนเท่ากันที่เหลือจากซื้อของนะครับ น้องธาราก็จะมี 1 ส่วน พี่น้ำฝนมีเงินมากกว่าน้องธาราอยู่ 340 บาท จากภาพก็มากกว่าอยู่ 4 ส่วนนะครับ คิดเป็นเงิน 340 บาท จะตกส่วนละกี่บาท เราก็เอา 340 หารด้วย 4 ได้ ส่วนละ 85 บาท ดังนั้นทุกส่วนก็จะมีค่าเท่ากับ 85 หน้ากากอนามัยจากกล่องละเท่าไหร่ล่ะ ก็ดูจากของน้องธาราก็ได้นะครับ จะได้ดูง่าย น้องธารามีเงิน 120 บาทนะครับ ใช้ไปแล้วเหลือ 85 บาท หน้ากากอนามัยก็จะกล่องละ 120 ลบ 85 หรือ 85 บวกอะไรได้ 120 ก็ 35 บาท ข้อนี้ตอบว่า 35 บาทนะครับ เป็นยังไงครับ แนวทางการใช้บาร์โมเดล ช่วยในการหาคำตอบ ช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ ทำให้เราดูง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ขอให้พี่น้องทุกคน เด็กๆทุกคนนะครับ ปลอดภัยจากโควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วมาเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครู Sayam Budsree กันนะครับ ขอให้กำลังใจคุณหมอคุณพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ที่เป็นฮีโร่ของพวกเรา เราก็สู้เพื่อท่านสู้ง่ายๆครับไม่ออกจากบ้านไม่ไปไหนถ้าไม่จำเป็น แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณครับ